พี่น้องคะถือว่าหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรในปีนี้เป็นอีหยังที่สร้างปรากฏการณ์มากๆพี่น้องคะสำหรับยายสิทธิ์เองก็ถือว่าเป็นอีหยังที่สุดว้าวสุดทึ่งมากๆสำหรับเสียงวิหคในฤดูกาลปีนี้นะคะ เพราะว่าการบ่หยุดพัฒนาโต การไม่หยุดพัฒนาของหัวหน้าผู้นำองค์กรอย่างบอสนกบอสนุนะคะทำให้ทุกมื้อนี้นะคะ หมอลำเสียงวิหคนกพงศกรคือก้าวไปข้างหน้าแบบมีคุณภาพมากๆพี่น้องคะ หลายคนการันตีจากทางด้านแฟนคลับ FC ทางด้านหน้าเวทีหรือว่าการว่าจ้างงานต่อพี่น้อง มื้อนี้ค่ะมาเว้าถึงนะคะ หมอลำเสียงวิหคจักหน่อยพี่น้องคะเป็นอีหยังที่มาแรงเป็นอีหยังที่สุดยอดมากๆ เพราะว่าหมอลำอีหยังพี่น้อง งานเข้ารัวๆเลยพี่น้องคะงานเข้ารัวๆวันละ3งาน4งาน สุดท้ายนี่มีถึง5งานพี่น้อง เป็นจังใดแน่พี่น้องว่า อันนี้คือการันตีอีหลีพี่น้องคะว่าหมอลำเสียงวิหคนกพงศกร คือเป็นอีหยังที่สร้างตำนานสร้างความประทับใจ ขึ้นมายืนอยู่จุดนี้นะคะ เป็นหมอลำถือว่าเป็นหมอลำระดับต้นๆระดับแนวหน้าขึ้นมาแล้วพี่น้องคะกระเทิบจากหมอลำที่อยู่ระดับ4ระดับ5ไปจังซี่ไหมพี่น้อง แต่ตอนนี้ขอบอกเลยว่าหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรกะขึ้นมาเทียบเท่ากับวงใหญ่ๆได้คือกันพี่น้องคะเพราะว่าหมอลำเสียงวิหคกระแสตอบรับจากแฟนคลับ FC หรือคนที่ชื่นชอบเสียงวิหคปีนี้ถือว่ามาแรงกว่าสุปีพี่น้องนะคะ ออกมาโพสต์เลยว่ามื้อนี้รับแค่ห้างานพอว่าซั่นพี่น้อง แล้วห้างานที่บอสนุเพิ่นว่านี่นะคะ พี่น้องคะมาเบิ่งทางด้านโพสต์ของบอสนุนะคะเพิ่นบอกว่า พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ห้างานขอบพระคุณท่านเจ้าภาพใหม่วันนี้นะคะ วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะร้านสุนทรการค้าบ้านหนองห้าง ตำบลหนองแวงควง อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ คือวันที่ 18 กุมภาพันธ์พี่น้อง งานแรกนะคะ งานที่ 2 ของมื้อวานพี่น้องคะที่เพิ่นมาว่าจ้างนะคะ วันที่ 7 ตุลา 2568 งานออกพรรษาที่ว่าการอำเภอสังคม จังหวัดหนองคายนะคะ งานที่ 2 นะคะ งานที่ 3 พี่น้อง เดือนตุลาเดือนเดียวกันนะคะ แต่เป็นวันที่ 12 วัดหลวงพ่อเงินบางคลานนะคะตำบลบางคลานอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรนะคะ อันนี้เป็นงานที่ 3 งานที่ 4 พี่น้อง วันที่ 11 มกราคม 2569 จองข้ามปีไปเลยพี่น้องคะที่โรงเรียนบ้านโนนคูนตำบลโนนคูนนะคะอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิพี่น้อง อันนี้เป็นงานที่ 4 พี่น้องคะ แล้วงานที่ 5 งานที่ 5 วันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2569 ชุมชนบึงกาฬเหนือนะคะ วัดเหนืออำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬพี่น้อง อันนี้คือการันตีจาก ผลงานการันตีจากแฟนคลับ FC ที่เพิ่นมาว่าจ้าง มื้อวานที่ผ่านมานี่พี่น้องคะบอสนุเพิ่นได้ออกมาโพสต์เลยว่าหางานพ่อซ้ำนี่ว่าซั่นพี่น้องมื้ออื่นว่ากันใหม่เพิ่นว่า ถือว่าเป็นอีหยังที่ว้าวมากๆ เป็นอีหยังที่แบบสุดยอดมากๆสำหรับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรพี่น้องคะมาแรงด้วยคุณภาพพี่น้อง ขอบอกว่าเสียงวิหคนะคะ เพิ่นบ่หยุดพัฒนาพี่น้องคะทางด้านผู้นำองค์กรอย่างบอสนุบอสนก คิดค้นพัฒนาใจแฟนคลับ FC น่ะสรรหาสิ่งมาให้แม่แม่ๆแฟนคลับ FC มีความสุขพี่น้องคะแล้วยายสิทธิ์ได้ไปเห็นสำหรับบอสนกพงศกรนะคะ เพิ่นได้ออกมาโพสต์นะคะว่าปีนี้ เป็นอีหยังที่แบบ สุดยอดมากๆค่ะสำหรับบอสนกพงศกรนะคะเพิ่นออกมาโพสต์ว่าหมอลำเสียงวิหคปีนี้มีให้เลือกถึง6เรื่องพะนะพี่น้อง โอ้โหเมื่อวานนี่ก็เข้าสี่มื้อก่อนนี่เข้าสี่งานพี่น้องค่ะ เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆ แล้วเป็นหมอลำที่มีเรื่องให้เลือกถึง6เรื่องพี่น้องค่ะ มื้อแลงพี่น้อง วันนี้วันที่ 25 นะคะ วันที่ 25 มกราคม 2568 พี่น้องคะ ทำการแสดงอยู่ที่วัดหนองบอนนะคะ บ้านหนองบอนค่ะอำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา ดีแล้วก็มีไลฟ์กลุ่มปิดพี่น้องคะสำหรับพี่น้องแฟนคลับ FC นะคะ คนที่อยู่ใกล้อยู่ไกลแถวบ้านหนองบอน วัดหนองบอนบ้านหนองบอนนะคะ อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาค่ะอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจ หมอลำเสียงวิหกนกพงศกร ไปเบิงไปหา พ่อจ๋าไปหาย่าจ๋าไปหา น้องอ๊ะอายสกุณาพรพร้อมทีมงานของเสียงวิหค ทุกคนพี่น้องคะไปเบิงว่ามื้อแลงเสียงวิหคเพิ่นสิลำเรื่องใดพี่น้อง โอ้โห ปีนี้บอกเลยว่าสุดสุดจริง ๆ ของเสียงวิหคบอกได้คำเดียวว่าสุดพี่น้องค่ะ ยายสิทธิ์กะจำบ่ค่อยได้พี่น้องเพิ่นมีลำให้เลือกนะ จำชื่อลำบ่ได้หลายเรื่องโพดพี่น้องจำได้ตั้งแต่ที่เพิ่นลำนี่แหละพี่น้องค่ะอิทธิพลคนสัวซาน้ำตาโสเภณีแล้วก็แม่ย่ารับบ่ได้ลูกสะใภ้เป็นกระเทย เกาหลีผีน้อย แล้วก็อีหยังอีกสองเรื่องสามเรื่องพี่น้องคะ ที่ยายสิทธิ์จำบ่ได้ต้องขออภัยพี่น้องคะ เพราะว่าสมองกับเมมโมรีบ่หลายแล้วพี่น้องคะ เฒ่าแล้วนะคะ แล้วมื้อนี้นะคะพี่น้องคะ ยายสิทธิ์ออกมาอัปเดตคิวงาน หรือว่าความปังของเสียงวิหคให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบว่าเสียงวิหคคือเป็นอีหยังที่สุดประทับใจแฮง เป็นอีหยังที่สุดว้าวมากๆ แล้วเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างพี่น้อง ทางขุมคำนะคะ ศรีสะเกษ อันนี้ก็คือเป็นอีหยังที่สร้างปรากฏการณ์มากๆ สำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมา คือคนหลายแฮงพี่น้อง คนหลายหลายมากๆ เลยสำหรับงานหอมแดงนะคะ ที่บ้านขุมคำ ศรีสะเกษของมื้อคืนที่ผ่านมานะคะ แล้วคืนนี้อยู่ที่หนองบอนนะคะ วัดหนองบอน บ้านหนองบอน อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา ไปให้กำลังแรงใจอีหล่าน้อยพี่น้องคะ หลังจากที่หายจากการพักฟื้นจากการบ่สำบายนะคะ อีหล่าพร้อมลุย พร้อมลุยงานเคียงคู่ไปกับย่าจ๋ากับพ่อจ๋านะคะ เคียงบ่าเคียงไหล่ คู่บุญคู่บารมีของเพิ่นพี่น้องคะ นี่คือความปังของเสียงวิหค พี่น้อง เรื่องหมู่นี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ที่ยายสิทธิ์ชอบเว้า เพราะว่าพอตั้งแต่อีหล่าน้อยเข้ามาอยู่ในเสียงวิหค ปีกว่าๆ แล้วเสียงวิหคจากปีที่ 4 มาถึงปีที่ 5 เนี่ย เป็นอีหยังที่พุ่งกระฉูดมากพี่น้องคะ ถ้าเป็นบั้งไฟก็สุด สุดๆ เลยพี่น้องคะ ปีนี้คือพุ่งมากๆ สำหรับหมอลำเสียงวิหค นกพงศกรนะคะ มีคิวงานแทบสิเกิน 200 อะ เกิน 200 กว่าคิวงานสำหรับปีนี้นะคะพี่น้องคะ เป็นอะไรที่บอกบ่ได้เลยพี่น้องคะ อิหยังก็ฉุดบ่อยู่อีหลีสำหรับความดังของเสียงวิหคนะคะ ดีใจนำหัวหน้านกหัวหน้านุที่เพิ่นมาถึงมื้อนี้ด้วยความมุมานะ ด้วยความขยันหมั่นเพียร ด้วยความไม่หยุดอยู่กับที่ของเพิ่นอีหลี ไม่หยุดพัฒนาพี่น้องคะ แล้วไปเบิ่งการแสดงของบอสนกพงศกร ยายสิทธิ์ชอบบทอรชรแฮงพี่น้องคะ เป็นอรชรที่สวยงามแล้วก็น่าสงสารมากๆ สำหรับยายสิทธิ์ชอบมากๆ สำหรับบอสนกเล่นในเรื่องนี้นะคะพี่น้องคะ อยากให้พี่น้องหลายๆ คนได้เข้าไปเบิ่งนำกันพี่น้องคะ ว่าแต่ละคน แต่ละคาแรคเตอร์ แต่ละบทบาทของแต่ละคนคือสุดจริงๆ ค่ะ สำหรับเสียงวิหคนะคะ เพราะว่ามีครูดีอย่างบอสนกพงศกรนั่นเองพี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้ยายสิทธิ์ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ